พร้อมนะครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่นี่ พี่น้องที่ดูการไลฟ์สด อยู่ทางบ้านนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ตัวแทนของสปปส ชี้แจงต่อพี่น้อง ประชาชนผ่านพี่น้องสื่อมวลชน นะครับ อย่างที่เราทำกิจกรรมมาตั้งแต่วันที่ 12 มกรา นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการที่จะร่วมกันปกป้องและพิทักษ์ไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมให้เกิดความเท่าเทียม สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้คือสิ่งที่ ข้าราชการรวมทั้ง นักการเมืองบางส่วนได้ร่วมกัน อันเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรม เราเคลื่อนไหวเพื่อให้เกิดความ เป็นธรรม เกิดความเท่าเทียมในการบังคับใช้กฎหมายกรณีคุณทักษิณชินวัตรวันนี้เป็นที่ปรากฏชัดเจนว่ากรมราชทัณฑ์ ได้ขยายเวลาการนอนรักษาตัวต่อ ของนักโทษทักษิณชินวัตรอย่างไม่มีกำหนด ดังนั้นสิ่งสำคัญในการที่จะต้องพิทักษ์ไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมคือ ข้าราชการที่ร่วมกัน ทุจริต ความยุติธรรม ต้องได้รับผลในการ เข้าไปอยู่ในเรือนจำ เราได้ขออนุญาตในการชุมนุมไว้ 3 วัน คือ 12 ถึง 14 เราขอประกาศให้พี่น้องได้รับทราบว่าเราก็จะรักษาสัญญา ในการขอ ชุมนุมในเบื้องต้น ครั้งนี้อยู่ที่ 3 วัน แต่เราจะกลับมาอีกครั้ง 3 วันเราขออนุญาตรักษาสัญญาเพื่อให้พี่น้องได้เตรียมตัว เตรียมพร้อม ในการเดินทางเข้ามาร่วมอีกครั้ง เราขอประกาศว่า วันที่ 2 กุมภาเราจะกลับมาชุมนุมที่นี่อีกครั้งและการชุมนุมครั้งนั้นจะไม่มีกำหนด จะเป็นการชุมนุมยาว จะเป็นการชุมนุมต่อเนื่อง ขอให้พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดที่มีความพร้อมพี่น้องที่อยากเดินทางมาร่วม ให้เดินทางมาในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ปักหลักค้างคืนอย่างไม่มีกำหนดครับ ในช่วงก่อนจะถึงวันที่ 2เรา จะเดินทางไปยังต่างจังหวัด เพื่อจัดกิจกรรม รณรงค์ให้พี่น้องต่างจังหวัดเข้ามาร่วม และเป็นการล่ารายชื่อพี่น้องให้ครบอย่างต่ำ 20,000 รายชื่อไปด้วย โดยจะเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีนี้ เราจะเดินทางไปยังภาคตะวันออกแบบคาราวานคปท.เดินทาง ไปที่ชลบุรี จันทบุรีระยองตราดและไปจังหวัดอื่นๆต่อเนื่อง แต่วันนี้กิจกรรมของเราจะมีจนกว่า พี่น้องจะร่วมกันต่อไป วันนี้ทั้งคืนเราจะอยู่ที่นี่ ทำกิจกรรมเราจะส่งพี่น้องจนถึงคนสุดท้ายแล้วเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง ในวันที่2 กุมภาพันธ์ที่เดิมที่แห่งนี้ 15 นาฬิกาวันที่2เรามาเจอกันที่นี่ครับ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้อง ที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดนะครับ เป็นที่ยืนยันว่าคปท.มาทำกิจกรรมเพื่อรักษากระบวนการยุติธรรมและคปท.รักษากฎหมายกฎระเบียบที่ได้แจ้งการชุมนุม3วันกับทางสน.นางเลิ้งตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรายืนยันมาโดยตลอดก็คือพี่น้องประชาชนทุกคนที่มาร่วมคือพี่น้องประชาชนที่จะพิทักษ์ปกป้องรักษากระบวนการยุติธรรม วันนี้เราเห็น พฤติกรรมของนักการเมือง วันนี้เราเห็นพฤติกรรมของข้าราชการบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนั้นไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ฉะนั้นแล้ว วันที่2 กุมภาพันธ์ เวลา 15 นาฬิกา ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านที่จะปกป้องและรักษากระบวนการยุติธรรมมาร่วมกับพี่น้องคปท.และพี่น้องสปปส.เราจะปักหลักจนกว่าข้าราชการ นักการเมืองยอมรับว่าสิ่งที่ทำกับนักโทษชายทักษิณชินวัตรคือสิ่งที่ผิดหลักของกระบวนการยุติธรรมไทย เพราะฉะนั้นแล้ว ปริมาณของพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมตั้งแต่วันที่2 กุมภาจะเป็นตัวชี้วัดว่าพี่น้องทุกคนจะร่วมกันปกป้องและรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ในระหว่างนี้ 20 กว่าวันที่จะเกิดขึ้นก่อนวันที่2 กุมภา เราจะไปยังต่างจังหวัดเหมือนที่คุณพิชิตกล่าว ไปยังต่างจังหวัดเพื่อไปปลุก ความรู้สึกปลุกความนึกคิดของพี่น้องประชาชนที่ยังหลับไหลต่ออำนาจที่ยังหลับไหลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ฟื้นกลับคืนมาแล้วมาร่วมกับเราในวันที่2 กุมภาพันธ์ 2567 ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านมาร่วมกับเราในวันที่2 กุมภาพันธ์ แล้วเราจะเจอกันครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่น้องประชาชนสื่อมวลชน ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ พวกเรา เป็นฉันทามติ ทุกคนนะครับสมาชิก พวกเราจะขอร่วมกับ ทางคปท.นะครับและ ผมในฐานะ ประธานศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ ให้ฟังประกาศจากผม นะครับ ถ้าหากว่าคปท.ไปที่จังหวัดใด พี่น้องสมาชิกสปปส.จังหวัดนั้น ขอให้ไปร่วม ฟัง กับคปท.ขอให้ไปร่วมกิจกรรมกับคปท.ถ้าหากว่าสปปส.ไม่ได้ไปจังหวัดนั้น เราอาจจะแยกกันไปคนละจังหวัดคนละที่นะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับ และ วันที่2นี้ตามฉันทามติในที่ประชุมนะครับ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันก็จะมายืนปักหลักกับคปท.นะครับ และสปปส.และกลุ่มนักรบเลือดสีน้ำเงิน ขอเชิญพี่น้องประชาชน นะครับสมาชิกสปปส.สมาชิก ของกลุ่มนักรบเลือดสีน้ำเงินนะครับให้มาร่วมกับพวกเราเตรียมตัวเตรียมใจ รองเท้าผ้าใบใจถึงๆครับวันนั้นเจอกัน